เจอ Barrett เจอ snipe เรียกผมนะอันดับหนึ่ง
โถเองอะ เอาชีวิตให้รอดก็เถอะต้นเกมอะ
โดนทุกเม็ด
โอเคลุงผม
ต้นเกมยังไม่มีชีวิตรอดเลยโถ
โอเคลุงถ้าผมเจอลุง
เออ
mark ไว้เลยไม่เอาคาเอาปืน snipe ทุกชนิดยกเว้นคา
ใช่ใช่ ใช่ เบอร์สามอะถ้าดาวอย่าเพิ่งชุบนะ
โอ้ลุงอย่าลุงอย่าพูดอย่างนั้นดิเด็กใจเสีย
เบอร์สามมาไว้หลังสุดเลยนะไว้หลังสุดเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
วงฟ้านะลุงจะไปหา
เอาเอาวงฟ้าเอาวงฟ้าไม่กลัวหรอกเมื่อกี้แค่พลาด
เมื่อกี้อีกลุง
ผมว่าแล้วไม่ต่ำกว่าห้าที่
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ลุงเล่นไหนอ่ะ มาเล่นบ้านนี้มา
ได้ปืนแล้ว
คุณไม่มีแย่ง
ไก่ยิง มันดังแกผมเลย
ผมยิงแล้วนะผมยิงแล้วผมยิงแล้ว โทษผมไม่ได้
มันมีโทรก้อนลงมันมีโทรก้อน มัน
เกิน
ผิดพลาดกันได้ ไม่เอาอ่ะ คนเราผิดพลาดกันได้นั่นแหละนั่นแหละยิงเลยยิงเลย
ลุงมีเหรียญเท่าไหร่ลุง
ขึ้นไปทางนี้ก็โดนมันดักเลย
จับตัว
ไม่เอาโมโคมาจะได้เปิดแมป
เอาเอ็กแปด เอาเอ็กแปดหาแบบนี้
เออ เอาให้ลงเข้ามาช่วยหน่อย
ยิงเลย
บ้านนั่นแหละลงเออนั่นแหละ มันมีแค่ตัวเดียวนะ
ก็ไม่
สาม
เออ
ยิงเลย
ผมไก่ผมยอมรับแล้ว
หลบ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
นั่นแหละผมว่า อยู่ข้างบนนู้น
ไปตรงนั้น
ไปดู
แตกจังวะ
อันนี้
พบศัตรูแล้ว
อุ้ย ข้างหน้า ไม่อยู่ลงน่าจะวิ่ง ไปจุดนะ
วงฟ้าทำไมมันไม่มีตัววะตัวน้อย
กดขึ้น คุณ
กิล cooldown อยู่
Double kill. Triple kill.
มีโทก้อนปะ
ไปลงเดินตามไป
หา ผมว่าวิ่งไปหาเพื่อนแน่นอนลุง
รถแรกกันลุง <laughs> รถได้สอง กันอะไรไม่ได้เลยนะลุง
ไปตรงนั้น
แต่มันกันอะไรไม่ได้อะลุง
คนละทางนะเข้าทางนะ
ตัววาร์ปอยู่ ใช่น่าจะขึ้นข้างบนนะลุง
บนไหน ขอใช้
ตอนนั้นเลย
ตัวครับ ดูก่อน เขาอยู่ไหนวะ
ต้องหินประตูวาร์ปเลย
ไม่เห็นตัวดิ บนเนินปะ
ใช่ครับใช่ครับ ใจเย็นนะลุง ผมกำลังช่วย
เขามีโทก้อนปะ
ไม่รู้ผมไม่
ลุงลุงเอาไปเลยโทก้อนหนังเล่นสองพวงก็ได้
เอา
ขึ้นเท้า
เขาเริ่ม ได้อยู่ข้างหน้าเลย
Quadra kill.
มาแล้วลุง ขึ้นมาข้างหน้า
ไม่ยอมโผล่อะ บนบ้านปะ
โดนสี่จุดห้า ไม้อีกตัวหนึงลุง
น้ำหมอกไม่มี คนบ้านนี่หมดยัง
ตายแล้วลุงตายแล้ว เหลือข้างหน้า ตัวห้าสิบครับ ตัวซ้ายดาว วิ่ง
ดาวแล้วข้างบ้าน
Dominating.
เหมือนนี่ ผมมายิงไปอะ
ไม่ใช่ของผมมาดู
สองนัดนั่นนะ
เงียบเลยเขาเงียบเลยดู เขาแอบดูวงเงียบเลย
เนี่ยมันกำลังหาคนอยู่เนี่ย ขี้เกียจตามลงไปวิ่งวิ่งตามลงไม่ทันหรอกดูวิ่งเร็ว
ตรงตรงตู้มีลุง
ขึ้นรถไฟ บ้านตู้ชุบเลย
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
เท้าขึ้นรถลง
โอ้อย่างเยอะเลยเว้ย
ตัวนึง
ได้แล้วเนี่ยได้แล้วสี่คิวโอ้โหสี่คิวง่ายๆเลย แค่จับบาเรตก็บอกเดียวก็ได้แล้วสี่คิวเนี่ย
ข้างบ้าน
โอ้ยิงไม่โดน
โอ้ตัวไกล หมดไปนะ
ไม่โดนสุดยอด
เฮ้ยตองควงเอาเรื่องเลยว่ะ
ขอของหน่อย
อุ้ยเกาะหาย ไปโคตร
โถ่เอ้ยเติมเติมยากันหน่อยลุงสั่ง ดาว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 
ลุงเรียกบนด้วย สไตล์ นิ่งเลย
ขอบคุณนะ
สู้สู้ทีมสู้สู้
Rampage. Killing spree.
โอ้ กำลังเราจะได้คิวยิ้มแฉ่งเลยเว้ย
เอาวะเอาวะน่าจะได้บูย่าวะ
ไม่มีเกาะ ผมไม่มี
เออหลังมาลุง ในบ้านก่อน กลัวแต่ปืนระเบิดอ่ะ
สี่สิบแปดแล้ว เงินอยู่ ตาย
อ๋อ
คุณไม่ใส่จริงๆโดนโดนไฟของตัว สามตัว นอกหมอกสามตัวแล้วสี่ตัว
ดันดีไหม
ปืนบาเรตมันแรง ช่วยไม่ได้ ในบาเรตแกแดงคนเล่นมันก็แข่งด้วยส่วนหนึ่งอะ
เดี๋ยวตัวเดียวขอหนึ่งหนึ่งได้ป่ะที่ไหน มามาปล่อย
มามา
ครับผม
ปล่อยปล่อย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยยิงระยะไกล
เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
เอาเอาผมเลย เอาเลยลูก นี่แหละขนาด
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ใส่เอง
ผมช่วย
จะเอาคิวอย่างเดียว คิวน้อยไงเขาด่าแล้วมั้งนั่นน่ะ
มีได้สองคิง
บอกได้คำเดียวว่าไม่อยากจะพูดโถ อุตส่าห์นั่งย่อให้แล้วนะฮะลุงบุญไม่น่าไปซ้ำเขาเลย เดี๋ยวลุงขออนุญาตลงมาไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ